มาสด้าเข้าใหม่ วันนี้เติมสต็อกมาให้แล้วมาสด้าสองซีดาน หนึ่งจุดสาม N Letter นะคะ คันนี้ได้เป็นรถปี สองพันยี่สิบสอง มาพร้อมชุดแต่งสเกิร์ตให้รอบคัน หล่อๆ เท่ๆ แบบนี้เลย โฉมหน้า minor change มาแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวมาดูในส่วนของออปชันภายในกันนะคะ ว่าตัวนี้ให้ออปชันมาเยอะแค่ไหน อย่างที่บอกค่ะ ตัวนี้แต่งจัดเต็มมากลูกค้าโคตรหล่อ อ่ะ เปิดเข้ามานะคะ จะเจอในส่วนของตัวพวงมาลัย multifunction จอกลางนะคะ และที่สำคัญคันนี้ได้เป็นเบาะหนังกึ่งผ้าฝั่งคนขับ ปรับ Memory Seat ไฟฟ้าได้ด้วย แล้วมาดูในส่วนของห้องผู้โดยสารนะคะ ลูกค้าบอกเลยว่าถึงจะเป็น สี่ ประตูนะ แต่ห้องผู้โดยสารเขาก็ไม่ได้แคบอย่างที่คิด อย่างที่บอกนะคะ คันนี้มาพร้อมชุดแต่งรอบคันนี่ ใส่สเกิร์ตให้แล้วหล่อเท่แบบนี้เลยได้เป็นสเกิร์ตท่อคู่ด้วย มีเซ็นเซอร์กะระยะด้านหลังให้ถึง สี่ จุด หากถ้าใครสนใจนะคะมาสด้าคันนี้ราคานะคะยังไม่มา เดี๋ยวยังไงถ้าใครสนใจอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติม แคปคลิปนี้จิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์ทักมาได้เลยค่ะ